สวัสดีครับ ผมสเปซ่านะครับคอรัมนิดหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกัน วันจันทร์ที่ 30 มกราคมนะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลยังคงมีความน่าสนใจเหมือนเช่นเดิมนะครับและในส่วนของบทวิเคราะห์วันนี้ครับ1คู่ผมจะโฟกัสไปที่ศึกฟุตบอล FA ครับอังกฤษรอบ4นะครับเป็นการเจอกันระหว่างดาร์บี้ทีมลีกวันพบกับเวสต์แฮมทีมเยือนจากพรีเมียร์ลีกนะครับเกรดบอลชื่อชั้นของแกะขาวเหล็กอาจจะเป็นรองนะครับแต่ฟอร์มการเล่นช่วงนี้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับและวันนี้เชื่อว่าจะจัดทัพแบบเน้นเต็มสูบนะครับอย่างไรก็ตามครับผมมองว่าเวสต์แฮมเนี่ยผลงานภาพรวมอาจจะดูตกลงไปเยอะนะครับแต่โมเมนตัมช่วงหลังเนี่ยเริ่มกลับมากระเตื้องดีขึ้นนะครับและรายการนี้มองนะครับว่ากุนซือเดวิดมอยและลูกทีมเนี่ยค่อนข้างเน้นเอาจริงเอาจังพอสมควรนะครับวันนี้ครับแกนหลักอย่างโทมัสซูเชกลูกัสปาเกตตาจารอดโบเวนมิคาอิลอันโตนิโอและเดแคนไลท์ต่างพร้อมลงตัวจริงนะครับยิ่งออกมาเล่นนอกบ้านนะครับผมมองว่าเรื่องของพื้นที่การเล่นการเข้าทำเนี่ยเปิดเพิ่มมากขึ้นรูปเกมเนี่ยอาจจะสูสีไม่หนีห่างกันมากนะครับแต่เวสต์แฮมยังดูแล้วเคี่ยวกว่ายืนระยะดีมากกว่าจนคู่นี้ครับเปิดมาให้ที่ขุนคอนะครับบุกมาเป็นต่อที่ 0.5 นะครับผมแน่ซื้อใจความครบเครื่องนะครับของทางทีมเยือนเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเวสต์แฮมครับมีโอกาสบุกมาเบียดชนะพร้อมกับผ่านเข้ารอบต่อไปได้เชียร์บอลต่อเชียร์ทางเวสต์แฮมนะครับในคู่นี้ขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆหัวรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ